จเหนือที่ดินแปลงนั้น แต่เราก็ถือเรื่องอำนาจเป็น สิ่งที่จะพิสูจน์ความเป็นเจ้าของในทางโลก แต่เรามีอำนาจเหนือความคิดไหม มีไหมอำนาจเหนือความคิดก็เวลากำลังคิดไม่อยากจะคิดยิ่งคิดใหญ่เลย เพราะว่า เรื่องของตัณหามันมีสองอย่างโอ้สามอย่างแต่ที่สำคัญเรื่องภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา ถ้าเรากำลังคิดกำลังทุกข์อยู่ ก็โดยสัญชาตญาณที่ว่าคนเราไม่อยากเป็นทุกข์เลยอยากจะมีแต่ความสุข พอเกิดความทุกข์ขึ้นมาปั๊บแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นอัตโนมัติคือไม่อยากเป็นอย่างนี้อยากเป็นอย่างอื่นอยากให้สิ่งนี้หายเร็วๆแต่นั่นแหละก็คือการคิดผิดแล้วนั่นก็คือตัวตัณหา เมื่อมีความวิภาวตัณหาว่าไม่อยากเป็นอย่างนี้ไม่อยากที่จะต้องคิดอย่างนี้ไม่อยากจะให้ต้องเป็นคนแบบนี้ อันนี้เรากำลัง ซ้ำเติมตัวเองแล้วก็จะทำให้ความทุกข์นั้นไม่มีวันหาย ฉะนั้น นอกจากการรับทราบการสังเกตธรรมชาติของจิตฟุ้งซ่านเห็นความไม่มีเจ้าของ แล้วเห็นความ เปลี่ยนแปลงของความฟุ้งซ่านว่ามีบางช่วงมีมากบางช่วงมีน้อยและพยายามจับดูแล้ว เราก็ต้องฝึกให้ จิตใจได้พักผ่อนหรือที่จะได้ขึ้น อีกระดับหนึ่งที่จะไม่ต้อง ยุ่งเหยิงกับความคิดจนเกินไป แต่ก่อนพูดเรื่องนั้นพูดถึงเรื่องอนิจจังก่อนคือ ถ้าเราได้ดูจิตใจของตัวเองเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวความการปรากฏของความฟุ้งซ่านแล้ว เราจะได้หลักในการภาวนาที่ดี เพราะเราจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างกายวาจากับใจได้มากขึ้น เช่นความ บางทีโอ้ยฟุ้งซ่านมากฟุ้งซ่านเหลือเกิน และเป็นเพราะอะไรเป็นเองหรือเป็นเพราะดวงหรือเป็นเพราะอะไร ส่วนมากว่าเป็นเพราะการกระทำและการพูด ทุกวันนี้ เรากลายเป็นเหยื่อของอะไรรู้ไหมเหยื่อของสื่อ เราก็ยัง <coughs> ปฏิบัติต่อสื่อไม่ค่อยเป็นซะส่วนใหญ่ คือสื่อก็คือธุรกิจอย่างหนึ่ง <coughs> แล้ว เราก็อยู่ในโลกเราก็มีหน้าที่ ที่จะต้องพยายามรู้ว่าอะไรเป็นอะไรในชุมชนในสังคมที่เราอยู่ แต่ เราต้องอาศัยสื่อ ทีนี้ สมัย10 กว่าปีที่แล้วยังไม่มีโทรศัพท์มือถือยังไม่มีอินเทอร์เน็ตยังไม่มีบีบียังไม่มีอะไรสารพัดอย่าง มันง่ายดี แต่มันก็ยังเชื่อไม่ได้เพราะในสมัยก่อนผู้มีอำนาจจะควบคุมข่าวได้ค่อนข้างดี ซึ่งคนก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้รู้ความจริง ก็มีหลายท่านที่หวังว่าพอมีการเพิ่มสื่อที่อยู่ในลักษณะที่ควบคุมยาก จะเป็นผลดีต่อประชาธิปไตย แต่ผลที่ออกมาไม่สู้เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันมีมากเสียจนไม่รู้จะเชื่อใคร แล้วกลายเป็นว่า ทุกคนมักจะฟัง เฉพาะ ส่วนหรือว่าช่องหรือสถานีที่มีความคิดเห็นตรงกับตัวเอง เพราะนั้นฟังแต่เรื่องที่เร้าอารมณ์ ทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูจิตใจเป็นหลักต้องการให้รักษาความเป็นกลางความปกติ อันนั้นจะเป็นหลักในการพิจารณาว่าดูข่าวฟังข่าวมากน้อยแค่ไหนมันจึงจะพอดี คำว่าพอดีที่เราจะเอาอยัางไงฮะเท่าไหร่จึงจะพอดียากมาก มัชฌิมาปฏิปทามันเท่าไหร่มันเป็นยังไงมันจึงเป็นทางสายกลางใช่ไหมฮะ ดีชั่วบาปบุญทุกสิ่งทุกอย่างต้องกลับมาสู่หลักเดิมที่พูดไว้ตอนต้นว่าเราต้องมีสิ่งสูงสุด ก่อน ต้องเป็นที่ตกลงก่อน นั้นเราถือว่าสิ่งสูงสุดคือ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง มีปัญญามีความเมตตากรุณา มีความเป็นอิสระจากกิเลส นั้น เมื่อเรา ฟังข่าวดูข่าวคุยเรื่อง บ้านการเมือง สิ่งที่ต้องการคือข้อมูล แต่ข้อมูล มากน้อยแค่ไหนเอาพอที่ จะเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเพื่อจะได้รู้ได้เข้าใจมากขึ้นแต่ถ้าเราฟังเรื่องเดิมซ้ำๆซากๆวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบ ฟังแล้วต้องเศร้า วิตกกังวลทุกข์ใจโกรธแค่ต้องถามตัวเองเพื่ออะไร ดูเพื่ออะไรทำไมต้องติดจอทีวีทั้งวันทั้งคืนทำไมจะต้องมีเมสเสจเข้ามาทุก5นาที10นาทีทำไมก็ต้องอ่านบล็อกที่เขาใช้ภาษารุนแรง เร้าอารมณ์ ถ้าเป็นอย่างนี้เรียกว่าไม่ใช่ทางสายกลางเสียแล้วเราก็ลืมหลักของตัวเอง นั้นการที่เรามี หลักการในทางธรรม เรามีแนวทางที่เป็นมัชฌิมา ก็จะช่วยให้เราได้กลั่นกรองและที่เฟ้นว่า ควรจะเกี่ยวข้องกับสิ่งใดกับบุคคลใดในลักษณะไหน กาลเทศะอย่างไรเวลาไหนที่ไหนอย่างนี้ ที่ดี ถ้าเราถือส่วนมากเราก็จะถือเรื่องกรณีพิเศษ ปกติก็ทำอย่างนั้นแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นกรณีพิเศษทุกครั้งที่เรามีอารมณ์มันเป็นกรณีพิเศษไป นั่นเราถือว่าไม่มีกรณีพิเศษเพราะว่าชีวิตก็มีชีวิตเดียวฮะ ว่าเราก็ต้องดูแล ในเรื่องของ เป้าหมาย ของ การปฏิบัติในทางพุทธศาสนา อาตมาก็ขอสรุปอีกข้อหนึ่ง ซึ่งง่ายๆแล้วก็อยู่ในบทสวดมนต์บท ถวายพระป่าถวายสังฆทานพิธีกรรมทั้งหลายตอนท้ายมันจะมีคำว่าเพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญประโยคนี้เนี่ยลึกซึ้งมาก นี่เราก็ต้องพยายามพิจารณาพยายามว่าเป็นปริศนาธรรม ว่าประโยชน์ และความสุขอะไรคือประโยชน์ อะไรคือความสุข ทั้งในเรื่องส่วนตัวในเรื่องชุมชนครอบครัวชุมชนสังคม ทำไมว่าเบื้องหลังความแตกแยกเรากำลังคุยกันในจุดที่คับแคบเกินไปเรื่องความเจริญทางเศรษฐกิจเรื่องเงินเรื่องทองมากเกินไป แล้วก็ลืมว่าเพื่ออะไร ต้องการให้เศรษฐกิจเจริญ ต้องการให้ GDP เพิ่มมากขึ้นต้องการให้ขายดีต้องการอะไร ใช่ใช่ใช่ไม่ว่าอะไรเพื่ออะไร แล้วก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นนามธรรม ไม่งั้นเศรษฐกิจหรือดัชนีของเศรษฐกิจว่า เศรษฐกิจขยายตัว 3% 4% 5% กลายเป็นผลอยู่ในตัวมันเอง ทีนี้เงินในทางพระก็เรียกว่าปัจจัยใช่ไหมความเจริญทางโลกก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าต้องอยู่ในบริบทของการเป็นปัจจัย เราต้องถามว่าเราต้องการสังคมเราเนี่ยเป็นแบบไหน ใน50ปี100ปี200ปีข้างหน้า อะไรคือคุณธรรมอะไรคือคุณค่า อะไรคือ values ของเรา เพราะเราไม่ได้คิดในเรื่องนี้ ไม่ได้ช่วยกันคิดในเรื่อง values และเรื่องคุณค่าของสังคมเรา มัวแต่ทะเลาะกันในเรื่องของอำนาจเรื่องการบริหารเรื่องเงินเรื่องทองมากซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ส่วนสำคัญก็จริงแต่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง มันดึงออกจาก ทั้งหมดของชีวิตซึ่งมันต้องมี สิ่งที่อยู่เหนือวัตถุ เป็นคู่กับความขวนขวายและการทำงาน หาเลี้ยงชีพทางโลก เมื่อ อาตมาอยู่เมืองนอกไปพบกับญาติโยมหลายกลุ่ม อาตมาก็ชอบตั้งคำถามว่าสมมติว่ามีคนมาเอาเงินก้อนหนึ่งมาให้เราสมมติว่า100 ล้าน 100 ล้านบาทนี่ให้เลย แต่ว่ามีเงื่อนไขว่า ก่อนจะให้ต้องฆ่าพ่อฆ่าแม่ จะเอาไหม ทุกคนก็ช็อก ไม่เอาแน่นอนสมมติว่า1,000 ล้านเอาไหม